สำหรับในตอนนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีนะครับในโบรกเกอร์ Binance กันนะครับ ในการซื้อขายนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมจะแนะนำวิธีการซื้อขายแบบ Spot นะครับ การซื้อขายแบบ Spot คืออะไรคือการซื้อขายนะครับ คือการที่เราซื้อตัวสินทรัพย์จริงๆนะครับอย่างเช่น อย่างตัว bitcoin นะครับ bitcoin ก็จัดเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งใช่ไหมครับเราซื้อ bitcoin จริงๆครับถือสินทรัพย์จริงๆนะครับไม่ได้ถือผ่านสัญญาฟิวเจอร์นะครับไม่ได้ถือผ่านสัญญาเลเวอเรจต่างๆนะครับเป็นการซื้อ bitcoin จริงๆเปรียบเสมือนการที่เราซื้อทองคำนะครับที่เราได้ถือทองคำจริงๆนั่นเองนะครับ นี่ก็คือความหมายนะครับการซื้อแบบ spot นะครับ ซึ่งนะครับในการซื้อแบบ spot เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามัน ในโบรกเกอร์ Binance เนี่ยนะครับมีวิธีการซื้อได้หลายวิธีนะครับ อย่างเช่นวิธีแรกนะครับก็นะครับให้เราเข้ามาหน้าเทรดนะครับแล้วก็เลือกนะครับคลาสสิกหรือว่า Advanced ก็ได้ครับส่วนตัวผมชอบ Advanced นะครับAdvanced คืออะไรคือกระดานการเทรดนะครับแบบ Advanced นั่นเองนะครับ อันนี้เราเปิดคู่เงินนะครับBTC USDT นะครับ USDT เนี่ยนะครับก็คือตัวสกุลเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับเป็น stable coin นะครับ stable coin คือ คริปโตเคอเรนซีที่ถูกสร้างขึ้นมาให้มีมูลค่าเท่ากับ US ดอลลาร์นั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมถือเหรียญ USDT เนี่ยครับอยู่0เหรียญนะครับแต่ว่าผมถือ Bitcoin อยู่นะครับ 0.002 BTC นะครับ ถ้าเกิดตอนนี้ก็คือผมซื้อ Bitcoin เอาไว้นะครับ อันนี้คือวิธีการแรกที่เราจะซื้อขายคริปโตเคอเรนซีนะครับ ถ้าเกิดผมอยากจะขาย Bitcoin นะครับผมก็นะครับ มาติ๊กนะครับตรงราคาเสนอซื้อกับราคาเสนอขาย ก็ sell แบบนี้นะครับ แล้วก็ ใส่จำนวนเงินไปนะครับ ถ้าเกิดผมต้องการขายผมก็กด sell ตรงนี้เลย นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ Binance มีวิธีที่ดีกว่านะครับ ก็คือนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือการ convert นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเราฝากเงินเข้ามาเนี่ยเงินของเราจะเป็น USDT นะครับ เงินของเราจะเป็น USDT นะครับ ซึ่งผมได้ทำวิดีโอนะครับในการฝากเงินเข้า มาใน Binance ไว้แล้วนะครับทีนี้เนี่ยนะครับ สมมติว่าผมต้องการที่จะ ตอนนี้ผมถือ bitcoin อยู่ใช่ไหมครับ สมมติว่าผมต้องการขาย bitcoin นะครับ ผม ในกระดานการเทรดเนี่ยนะครับ มันดูอาจจะดูยากใช่ไหมครับผมก็ซื้อ นะครับ มาตรง convert ตรงนี้ได้เลยนะครับ convert นะครับ แล้วก็ from นะครับ คือ จากนะครับมากระเป๋านะครับ จากกระเป๋า bitcoin มากระเป๋า USDT นั่นเองนะครับ สมมติว่าผมต้องการขาย bitcoin เนี่ยนะครับ ให้มันมาเป็นเงิน USDT เนี่ยนะครับ ผมก็เลือกตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็น bitcoin นะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับ ผมก็เลือกเป็น USDT นะครับ เดี๋ยวผม convert ให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เงินของผมก็จะมาอยู่นะครับในกระเป๋าเงิน USDT เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับตัว กระเป๋าเงินของเรานะครับ คลิกตรง wallet นะครับFiat and Spot เห็นไหมครับ เงินของผมเนี่ยนะครับก็จะมาอยู่ตรง นะครับตรง USDT เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สมมุตินะครับผมอยากจะถือ bitcoin เหมือนเดิมนะครับผมก็กด convert ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ แล้วก็กด max นะครับ แล้วก็กด preview แล้วกด convert นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เงินของผมก็จะไปอยู่ใน bitcoin เหมือนเดิมแล้วนะครับ การที่เรา convert ไป bitcoin หมายความว่าเราซื้อ bitcoin นั่นเอง สมมติว่าเรา convert ไปเหรียญอะไร หมายความว่าเราถือเหรียญนั้นอยู่ ผม convert มาที่ bitcoin ถ้าเกิดราคา bitcoin ขึ้น ผมก็จะกำไร ถ้าเกิดราคา bitcoin ลง ผมก็จะ ขาดทุนนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการนะครับซื้อขาย spot นะครับในตลาด ในโบรกเกอร์ Binance นะครับ ง่ายๆเพียงแค่นี้เลย